รั่วในคอยล์เย็นเนี่ยเคยเห็นไหม น้อยมากส่วนมากที่เอาไปจุ่มน้ำคือ คอยล์ร้อนที่ว่าอัดไนโตรเจนเข้าไปสองร้อยจุ่มน้ำอุดๆตรงไหนถ้าไม่อุดเอา เคยเห็นถอดคอยล์เย็นไปจุ่มน้ำไม่มี เพราะนั้นมันจะรั่วนะแรงดันสูงเขาเลยลดแรงดันสูงในห้องเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยปลอดภัยขึ้นนั่นคือเหตุผลแต่เสียงกันผลพลอยได้ครับที่เขาทำเขาไม่ได้มาลดเสียงนะ ลดอันตราย เขาเขามองถึงความปลอดภัยมากกว่า นั่นคือเหตุผล แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครถามผมนะ อ้าวคุณถามผมว่าทำไมท่อ ท่อที่ซื้อมากับเครื่องปรับอากาศ เขาให้มาเท่าไหร่ครับ จริงอย่าเรียกว่าแถมเรียกว่าให้นะเขาขายมาพร้อมเครื่องแล้วนะครับ เท่าไหร่นะพี่เชษ กี่เมตร
สี่เมตร
สี่เมตร ทำไมเขาให้เราใช้แค่สี่เมตร เรารู้เหตุผลเขาไหม เราใช้มากกว่าสี่เมตรได้ไหม
ได้
น้อยกว่าสี่เมตรได้ไหม
ได้
มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราและเราจะบริหารงานมันได้ประสิทธิภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาให้คุณส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเขาเขามอง พวกบริษัทผู้ผลิตผู้ค้าประกาศทุกๆค่ายเขามองไว้ว่าการติดตั้งของคุณเนี่ย มาตรฐานของที่อยู่อาศัยจากพื้นถึงฝ้าไม่เกินสามเมตร สองเมตรหกสองเมตรเจ็ดสองเมตรแปดสามเมตรเต็มที่พอสามเมตรเต็มที่ปุ๊บ มีของคอยล์เย็นออกไปข้างนอกแล้วประมาณ กี่เซนออกไปปุ๊บคุณตั้งมาหาคอยล์ร้อนมันไม่เกินสี่เมตรนะนั่นคือเขามองเขาออกแบบในการผลิตเขาสร้างมาดูว่าคุณต้องใช้เท่านี้
ห้าสิบ ไม่เกินสี่สิบ
แต่หลายคนคุณไปใช้คุณไปตั้งบนดาดฟ้ามั่ง คุณไปตั้งบน ติดชั้นสองวางชั้นหนึ่งมั่งติดชั้นสามวางชั้นหนึ่งมั่งหรือคุณยกจากชั้นหนึ่งขึ้นไปไว้ชั้นสามเนี่ยนั่นคือเราไปพลิกแปลงแหวกแนวเขาต้องการให้เครื่องปรับอากาศเขาทำงานเต็มประสิทธิภาพ ระยะท่อน่าจะอยู่ประมาณตรงนั้นดีที่สุดที่ทำงานเวลาเขามองเขามองเขาไม่ได้มองแค่นั้นนะ เขามองว่าเครื่องปรับอากาศของคุณการติดตั้งมันมีอยู่สาม ลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือหลังชนหลังหรือว่าระดับเดียวกันลักษณะที่สองคือ เอฟ ซี สูง ซี ดี ยู ต่ำ fan coil สูง condensing unit ต่ำหรือลักษณะ condensing ไอ fan coil unit ต่ำ condensing อยู่สูงเห็นไหมครับการติดตั้งมีอยู่สามลักษณะ เขาจะมองถึงการไหลกลับของ สารทำความเย็น และที่สำคัญเขามองถึงสารหล่อลื่นหรือเราเรียกว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ เห็นไหมครับเมื่อไรที่คุณเอา condensing unit ไปไว้บนดาดฟ้าแล้วคุณเอา fan coil unit มาติดอยู่ชั้นล่าง เขามองเลยว่าเมื่อไหร่ที่เครื่องปรับอากาศทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงาน สารทำความเย็นไปที่ไหนสารหล่อลื่นไปที่นั่น
น้ำมัน ที่นั่นครับ
น้ำยาไปที่คอยล์เย็นน้ำมันก็ลงมาที่คอยล์เย็น แต่พอลงมาแล้วในการกลับของมันถามว่ากลับยากไหมมันมีความหนืดมันหนักกว่าสารทำความเย็นที่เป็นก๊าซ อันนี้มันค่อยๆไต่ผนังกว่าจะขึ้นไปนะ เกินสี่ห้านาทีคอมเพรสเซอร์ตัดจุ่มมันก็กลับไปอันนี้มันออกมาตลอดออกมาตลอดออกมาตลอด แล้วโอกาสกลับของมันกลับยาก พอกลับยากปุ๊บเนี่ย เออถ้าสี่เมตรเนี่ยภายในเวลาสี่ห้านาทีมันกลับได้เห็นไหมมันกลับได้เขาเลยให้คุณแค่นั้น แต่บางครั้งพอคุณติดปุ๊บคุณติดกี่เมตรครับหกเมตรเจ็ดเมตร ในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเมื่อไรที่ condensing unit สูงกว่า fan coil unit มากกว่าห้าเมตรในแนวดิ่ง คุณต้องติดอุปกรณ์เพิ่มเติม คือ oil tap หรือ pre tap เห็นไหมครับ เพื่อ ดักน้ำมันให้มัน
สองจุดเก้า
คำว่า pre tap oil tap รู้จักไหมครับ pre tap oil tap ผมบรรยายให้ทาซากิมาผมจะอบรมให้ทาซากิผมบรรยายทาซากิเมื่อปี เมื่อปีสามสามห้าสามห้า ทาซากิบอกเออยังไม่เคยเห็นใครบรรยายเรื่อง pre tap oil tap เมื่อไรที่เราติดตั้งเครื่องปรับอากาศ fan coil กับ condensing unit อยู่ห่างกันมากกว่าห้าเมตร condensing อยู่สูงกว่าห้าเมตร เพราะประสิทธิภาพที่เขาให้มาเขาให้มาแค่สี่เมตรนั่นคือมันสามารถกลับได้คุณไม่ต้องติดอุปกรณ์เพิ่ม แต่เมื่อไรที่มากกว่านั้นปุ๊บคุณต้องติดตั้ง pre-tap ด้วย oil tap ตัวดักน้ำมันให้มัน พิทวารู้จักไหม oil tap pre-tap pre-tap oil tap ก็คือแทนที่จะให้มันขึ้นไปตรงๆเป็นท่อด้านดูดท่อใหญ่ ดูดเข้าไปก็ได้ unit เราไม่ขึ้นโดยตรง ถ้ามากกว่าห้าเมตร สมมติว่าหกเมตรอ่ะ หกเมตรเกินสี่เมตรแล้ว ดูดขึ้นไปเปิด พอสามเมตร ผมก็ดัดโค้งเก้าสิบลงมาหนึ่งครั้งแล้วลงมานิดเดียวแล้วก็ดัดโค้งเก้าสิบขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วดัดสี่ห้าแล้วก็ดัดขึ้นไปหา พูดง่ายว่าทำเหมือนไส้ติ่งให้มันอ่ะ เห็นไหม โค้งกลับไปกลับมาเนี่ยทีนึง เหมือนตัวเอฟ จะมีปากกา หลายคนในท้องตลาด อาจจะเคยทำหรืออาจจะไม่เคยทำ โชคดี นะครับ pre-tap หรือ oil tap เนี่ยเราทำเฉพาะท่อด้านดูดนะครับ แทนที่จะวิ่งตรงๆไป หา condensing unit ผมไม่วิ่งโดยตรง ถ้าวิ่งโดยตรงอย่าลืมว่านี่คอยล์เย็นอยู่ตรงนี้ กว่าจะไปถึงเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ หกเมตร เห็นไหม เพราะพอได้สามเมตรผมไม่ทำเนี่ย ดัดโค้งเก้าสิบท่อแล้วก็ดัดโค้งเก้าสิบกลับไป แค่นั้นเอง ผมอย่าลืมว่าเมื่อไรที่น้ำมันมามามาปุ๊บดูดูขึ้นไปเครื่องเขาไม่ได้อยู่ทำงานน้ำมันก็จะมาตกอยู่ในท่อเนี่ย เพราะท่อนี้มันก็อยู่เนี่ย น้ำมันที่มันขึ้นจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะไหลมามาตกอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม พอครั้งต่อไปมันทำงานปุ๊บ มันจะได้อยู่ในระยะสามเมตรไม่ต้องดูดไปที่หกเมตรเห็นไหมก็เหมือนขึ้นต้นไม้ระหว่างต้นมังคุดกับต้นมะพร้าวเราเลือกขึ้นต้นไหนครับ พี่ระหว่างขึ้นต้นไหน มังคุดเพราะว่า
กิ่งเยอะกิ่งเยอะ
มันมีกิ่งมีที่พักพอเราเหนื่อยเราก็พักต้นมะพร้าวมีที่พักไหมครับ มีที่พักไหมต้นมะพร้าวมีครับขึ้นไปใกล้จะถึงมะพร้าวพอเหนื่อยก็ลงมาพักที่โคน
ตกลายเลยครับ
พอมีแรงก็ขึ้นไปใหม่พอเหนื่อยก็ลงมาพักที่โคนแค่นั้นเองแต่ต้นมังคุดพอเหนื่อยพักตรงนั้นเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะเรียกว่า พี ดับเบิลยู Oil Tap เขาเขาเขามองถึง การไหลกลับของสารหล่อลื่น เพราะถ้าคุณติดตั้งยาวอย่างนี้ น้ำมันออกมาแล้วกลับไม่ทันคอมเพรสเซอร์คุณน็อก นะน็อก เพราะฉะนั้นเขาเลยให้สี่เมตรถ้าสี่เมตรโอเค ในระยะเวลาที่มันทำงานในเวลา น้ำมันยังพอกลับได้แต่ว่าถ้าเกินนั้นคุณต้องติดตั้งเขาเลย ไม่รู้จะติดตั้งจริงไหมให้ไปสี่เมตรดีกว่าอ่า เขาจะมองเพราะว่าคอมเพรสเซอร์เมื่อก่อนเขารับกันสามปีสามปีขยับมาเป็นห้าห้าถึงขึ้นมาเป็นสิบถูกไหมครับ การติดคอมเพรสเซอร์เป็นสิบพอเป็นสิบปุ๊บถ้าเราติดตั้งไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์คอมเพรสเซอร์เราน็อกเร็วเขา รับคุณไม่ไหว รับคุณไม่ไหวเพราะเพราะคุณไม่ติดตั้งตามเงื่อนไข และการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเขาบอกว่าการเชื่อมท่อทองแดงหรือการบัดกรีท่อทองแดงเนี่ยเราต้องผ่านก๊าซไนโตรเจน
ไนโตรเจน
คุณเคยผ่านไหมไม่ไม่เคยผ่านพอไม่เคยผ่านปุ๊บเป็นไงครับเกิดเขม่าเกิดออกไซด์ในท่อขยกเป็นผงถ่านดำเลยมันจะไปผสมกับสารหล่อลื่นทำให้สารหล่อลื่นเนี่ยกลายเป็นกรดและมีความหนืดพอมีความหนืดปุ๊บมันจะไปตีบที่ทิ้วมันไม่ได้ตันนะครับทิ้วเท่านี้พอน้ำมันสารหล่อลื่นเกาะปุ๊บมันจะตีบตีบลงทำให้แรงดันด้านนี้สูงด้านโน้นต่ำไม่ค่อยเย็น
ไม่เคย
อันนี้ พอแรงดันสูงคอมเพรสเซอร์ก็ต้องดึงกระแสเข้ามาช่วยเพื่อจะผลักแรงดันไปได้ อายุการใช้งานก็จะสั้น เพราะฉะนั้นเราไม่เคยเลยที่จะผ่านไนโตรเจน เขาเขาเลย ทุกค่ายทุกแบรนด์เขาเลยผลิตเครื่องปรับอากาศออกมาให้เป็น union เป็น hub union เห็นไหมเป็นแฟร์ให้คนใช้เพราะลดการเชื่อมที่ไม่ผ่านไนโตรเจน โอเคพอคุณมาติดตั้งปุ๊บเป็นไงครับสี่เมตรไม่พอคุณใช้หกเมตร พอหกเมตรคุณเชื่อมอีกใช่ไหมที่จริงไอ้ถ้าคุณติดตั้งหกเมตรนะคุณต้องเลิกใช้ท่อสี่เมตรคุณใช้ท่อม้วนตัดใหม่ที่ได้หกเมตรใช่ไหมแต่เราไม่ทำเราอุตส่าห์เอาคลี่นั้นคลี่แล้วมาต่อใหม่เห็นไหม
ทุนสูงขึ้นเลย
ฮะ
ทุนมันสูงขึ้น
ไม่ได้สูงขึ้นอ่าจริงๆพวกเนี้ย ในการ อ่า ประมาณการในการติดตั้งกับลูกค้าเราบอกแล้วว่าในกิจการติดตั้งท่ออากาศระยะท่อต้องไม่เกินสี่เมตรถ้าติดตั้งเกินสี่เมตรมีค่าใช้จ่ายโน่นโน่นโน่นใช่ไหม ช่างท้องตลาดเท่าไหร่ครับเมตรห้าร้อยใช่ไหม
ครับ
เออ ทั้งไฟทั้งกลับได้สายไฟทั้งฉนวนหุ้มอะไรด้วยห้าร้อย ห้าร้อยถือว่ากำไรเยอะแล้ว
รางครอบด้วย
เออรางนอกด้วยนะ ก็ยังอยู่ได้ครับคือเราจะเอาให้รวยทีเดียวเลยติดตั้งแอร์เองติดตั้งแอร์ตัวหยุดได้เป็นเดือนมันไม่ใช่เลยเจ็ดนะ
<laughs>
นะคือ เราไม่ทำเราเชื่อเราเชื่อจริงๆมันถูกต้องนะทำถูกต้องและปลอดภัยตัวเราเองด้วย อ่า เราผ่านไนโตรเจนเรา test ไนโตรเจนเราเชื่อมเราทำอะไรต่างๆ แต่ใครๆอยากทำงานได้มากนะทำงานได้น้อยทำงานเราไม่มีใครทำนะ มันไม่มีเลย แต่เราต้องรู้ว่าเราอยู่ได้เขาอยู่ได้ ผมส่วนมากไม่เคยต่อท่อไม่เคยเชื่อมท่อถ้าเขาให้สี่เมตรใช้แค่สี่เมตรและไม่เกินสี่เมตรด้วยซ้ำ เพราะผมจะยกอย่างน้อยยกขึ้นมาประมาณสี่สิบจากพื้นไม่ต้องไม่ต้องการมันดูดฝุ่นจากพื้นยกขึ้นมาหน่อย เราจากพื้นที่เกะกะ หรือไม่มีพื้นที่แขวนกับเป็นไงเป็นอิฐบล็อกมันเบาเนี่ยต้องให้เขาทำเส้น ตั้งแล้วดูให้เขาดูแลฝุ่น นะเพราะฉะนั้นท่อไม่เกินแต่มีกี่ยี่ห้อเช่น ที่บอกว่าต้องติดตั้งให้หมดสี่เมตร ถ้าไม่สี่เมตรไม่รับประกันมียี่ห้ออะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
ไดกิน
ได้กิน
ใช่ไหมครับ
ครับ
ลุงยา ไดกิน ทำทำทำชุงด้วย ท่อต้องสี่เมตรถ้าคุณระยะใกล้ๆคุณต้องม้วนมาข้างหลังใช่ไหมบางคนจะม้วน จะม้วนทำไมเนี่ย ไอ้ที่ม้วนดูดของถามว่าคนตัดไปขายยังได้ราคากว่าอีก ใช่ไหม แล้วไม่ยุ่งยากเกะกะ
ไม่ให้ลูกค้าทำ
เขาบอกบางคนผมถามว่าทำไมต้องติดตั้งถึงสี่เมตร เขาบอกว่าน้ำยาเดือดไม่หมด กลับมาเดือดที่กองของจริง แต่ถ้าเหตุผลที่เขาบอกว่าไม่รับประกันเราก็ไม่ทำไงนั่นคือบริษัทเขาต้องการทำงั้นนะ แต่เขาบอกว่าน้ำยาถ้าเขาบอกว่าน้ำยากลับมาเดือดที่กองไม่ได้
ใช่เหตุผลนี้ครับที่เขาอ้างอยู่เป็นเหตุผลนี้
น้ำยาเดือดไม่หมด
เดือนครับ แต่ผมก็ไม่
ทำไมเดือดไม่หมด
ผมก็ไม่รู้ว่าจะหมดไม่หมด
คุณใช้ท่อสี่เมตรเขาให้แรงดันมาเท่านี้จริงไหม ท่อสี่เมตรมันเหมือนกับแรงดันเท่านี้แต่พอคุณใช้ท่อสองเมตรปุ๊บคุณต้องปล่อยแรงดันทิ้งให้มันอยู่ในเท่านี้ มันก็เดือดหมดอยู่ดี นะ พอลดลดจำนวนท่อพื้นที่ในการอยู่ของสารน้ำเย็นมันก็น้อยลง
มันเกี่ยวหรอ
แรงดันมันจะสูงขึ้นเราก็ปล่อยแรงดันทิ้งมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมันจะเดือดไม่หมดมันจะเดือดหมดที่คอยเลยเพราะมันมี อะไรครับเซ็นเซอร์ไปอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเดือดไม่หมดตรงนั้นเป็นน้ำแข็งเดียวมันเดือดไม่เป็นน้ำแข็งเดียวเซ็นเซอร์มันไหน
อืม
หมดครับ
อืม
เพราะคุณเพราะคุณทำสุญญากาศแล้วคุณปล่อยแรงดันคุณเดินเครื่องแล้ว คุณดูเกตโอ้ยอย่างอย่างเยอะคุณดีใจแต่คุณลืมคิดไปว่ามันเยอะนะมันเกิน แรงดันเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยน
ครับ
ถ้าอยู่ในระบบเครื่องปรับอากาศคุณหนึ่งคุณต้องเข้าใจเรื่องแรงดันสองอุณหภูมิสามความชื้น นะคุณถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้โอ้มันไม่ยาก ไม่นั้น air window เกิดขึ้นไม่ได้นะรู้จัก air window ไหมครับ air window คือแอร์หน้าต่างเมื่อก่อนนะ air window เกิดขึ้นไม่ได้
ตอนนี้เป็นเป็นครับแอร์พกพายังใช้เยอะอยู่
air window เกิดขึ้นคอยล์ร้อนคอยล์เย็นห่างกันเท่าไหร่ครับ
นิดเดียว
มีคอมพิวเตอร์กลางห่างกัน
ครับ
สามสิบเซนได้ ทำไมถึงเดือดหมด เห็นไหมระหว่างกลางเนี่ยออกจากนี้ปุ๊บออกไป มันเดือดหมดไม่เห็นกลับมาเดือดที่คอมเพราะแรงดันมันได้ สารน้ำเย็นที่เราเติมเข้าไปได้แรงดันมันก็เดือดหมดตรงนั้นแหละหมดที่คอยล์สุดท้ายนั่นแหละ มันก็ได้ เพราะฉะนั้นที่เราติดตั้งหลังชนหลังแค่เมตรกว่าๆสองเมตร มันก็เดือดหมดครับแต่เราต้องปล่อยแรงดันมัน อย่าให้มันสูงเกินไปให้มันอยู่ใน พิกัดของมัน
มาตรฐาน
เดี๋ยวพิกัดเนี่ยเดี๋ยวผมได้เครื่องมือใช้คุณเยอะเลยว่าคุณจะโอ้ต่อไปคุณจะต้อง คุณมาครั้งนี้คุณไม่ขาดทุนแน่ครับ แต่ที่แน่ๆคือมีเบรกมีข้าวกินแล้วสองคุณจะได้เครื่องมือไปใช้เยอะคุณจะได้เทคนิคใหม่ๆไปเยอะผมถามทุกวันนี้คุณทำงานในระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยช่างอิสระทั่วไปเนี่ยเวลาคุณเช็คแรงดันระบบคุณเช็คยังไงเช็คแรงดันระบบ อ่าผมถามพี่เช็คกับพี่เช็คเช็คแรงดันระบบยังไงว่าแอร์ตัวนี้น้ำยาขาดไม่ขาด
เอาอินเวอร์เตอร์หรือธรรมดา
เอาธรรมดาธรรมดา
ก็สิบห้านาที
สิบห้า
การเครื่องสิบห้านาที
อ่า จากเครื่องเพื่อ
ถึง เพื่อ
ต่อเป็นโรเจตใช่ไหม
ไม่รันตอนที่ไอ้รันเครื่องครับสิบห้านาทีสรุป
พอสิบห้านาทีแล้ว
สรุปว่ามันประประมาณประมาณนั้นเพราะแรงดันมันไม่เท่าเดิมมันจะไม่เท่าตอนสตาร์ทกับตอน
แล้วดูจากเลยดูจากเรื่องไหนว่าแรงดันเท่าเดิมไม่เท่าเดิม ดู
ดูจากเกจ
เกจใช่ไหมอ่า
ครับ
แล้วเครื่องปรับอากาศ อ่า ไม่ว่าอินเวอร์เตอร์หรือธรรมดานะให้เครื่องทำงานไม่ต่ำกว่าสิบห้านาทีมันจะครบ loop ของมัน ถ้าคุณ เดินเครื่องปุ๊บสักพักคุณไปเช็คเลยเนี่ยมันยังไม่ครบ loop มันยังกลับมาไม่ถึงด้าน suction กลับมาไม่เต็มที่มันไปอยู่ด้านอัดได้มากกว่าแรงดันจะไม่ถึงแต่มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือคุณเช็คแรงดันระบบ ส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องเดินเครื่องใช่ไหมครับเดินเครื่องต่อไปดูคุณเกตแล้วดูแรงดันด้าน low pressure ของมัน เดี๋ยวนี้ด้าน high pressure ไม่มีนะเครื่องปรับอากาศ ใช่ไหมครับเพราะคุณไปดูที่ไอ้ service valve หรือวาล์วสามทางวาล์วล็อกน้ำยาของมันมันจะมีด้านท่อใหญ่ท่อเดียวทำไมมันไม่ทำท่อเล็กไม้ด้วย เพราะอะไรครับ เพราะมันประหยัดใช่ไหม ไม่ใช่ครับเพราะท่อเล็กตอนที่ออกมาก็เป็นแรงดันต่ำแล้วเพราะมันผ่านทิ้วมาแล้ว ถ้าเขาใส่วาล์วไว้สองตัวจะคุณจะหลงว่านี่คือแรงดันสูงแรงดันต่ำเขาเลยตัดออกไปเลยเพราะมันไม่ได้สูงจริง ถ้าแรงดันสูงมันต้องก่อนเข้าวาล์วก่อนเข้าทิ้ว
ครับ
แต่ออกจากทิ้วมาแล้วเรามาท่อเล็กมันก็ยืนเป็นน้ำเก่งแรงดันต่ำครับ
เพราะตอนนี้ตอนนี้แรงอัดมันไอ้มีมีมีที่อยู่ในตัวเครื่องคอยล์ร้อนอยู่แล้ว
ครับมันก็เลยไม่ต้องใส่เดี๋ยวคุณไปเช็คก็ไม่ได้ไม่ได้แรงดันสูง
ครับ ครับ
งั้นคุณต้องไปซักไปเจาะเอาเอง
ครับ
เรามีวาล์วเจาะ หันลุกแล้วครับไว้สำหรับ test ระบบเพราะนั้นแรงดันแรงดันสูงภายนอกระบบจะไม่มีแล้วนะมันมีแรงดันต่ำอย่างเดียว ส่วนมากพวกคุณจะไปเช็คก็คือคุณต้องเดินเครื่อง ต่อไปดูมันเกตให้เครื่องทำงานไประยะหนึ่งก็คือไม่น้อยกว่าสิบห้านาทีและดูแรงดันในระบบใช่ไหมครับ แต่ผมไม่เคยทำอย่างนั้น ผมไม่เคยเดินเครื่อง เวลาผมจะดู ปริมาณสารทางในระบบว่ามันขาดไม่ขาดผมไม่เคยเดินเครื่อง ผมเอาเกจไปต่อเครื่องไม่ต้องเดินเนี่ยฮะ แล้วก็ดูโอเคเต็มโอเคเต็มโอเคอยู่ในอยู่ใน อ่าสเปคของมันโอเคต่ำหน่อย
แรงดันที่สูงที่สุดของเขา แรงอัดที่แรงแรงอัดที่ที่สูงที่สุดของของของตัวน้ำยาตัวนั้น
อ่า
ที่เราวัดในขณะที่ยังไม่เดินเครื่อง
อ่าถูกต้องครับ ผมดูที่การ balance pressure หรือแรงดันอิ่มตัวของสารทำความเย็น R R สองสอง R สองสองวันนี้โอ้ ไปเช็ค R สองสองไม่ต้องเดินเครื่องต่อปุ๊บ ดูอุณหภูมิหน่อย อ๋อสามสิบองศา สามสิบองศาอุณหภูมิ ของ R สองสองนี่ แรงดันอิ่มตัวมันถ้าสามสิบองศามันต้องอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบอืมเห็นไหม ถ้า R สามสองมันต้อง สองห้าสิบ นะสองห้าสิบสองห้าสิบเจ็ดนะนะเขาเรียกว่า balance pressure หรือดูแรงดันอิ่มตัว แต่คราวนี้คุณจะดูแรงดันอิ่มตัวคุณมีตารางไหมมีมี balance pressure ไหม ไม่มี balance pressure เราไม่มี ผมใช้สไลด์ pressure มาตั้งแต่ปีสามเก้าบังเอิญว่าผมเป็นคนโชคดี หัวหน้างานผมเมื่อก่อนแกไปอบรมที่เยอรมันแล้ว แก กลับมาจากเยอรมันแกเอาสไลด์ pressure มาฝากผมแล้วผมใช้สอนเด็กมาตั้งแต่นั้น ครับ ผมใช้สไลด์ pressure เนี่ยกระปุกแรงดัน เดี๋ยวใครอยากได้เดี๋ยวผมแจก แต่เดี๋ยวพอผมให้เครื่องมือที่มันดีกว่านี้คุณก็แบบอย่าเอาอันนี้ แต่อันนี้เอาไว้เก็บไว้ตั้งสอดไว้ใต้โต๊ะใต้กระจกไว้
ไม่เอาไว้เอาไว้ขู่เพื่อน
เออเดี๋ยวผมใช้ของดีคุณนะ
เดมฟอร์ด
Danfoss ทุกวันนี้ผมก็ใช้ Danfoss แต่ Danfoss ที่อัปเกรด สุดๆนี่ Danfoss ก็คือมันเป็น chart temperature pressure chart ของ Danfoss เมื่อก่อนเนี่ย ผมจะ เดี๋ยวผมไม่ดูในสไลด์ดีกว่า เบรกยังอ้าว มีคนเบรกมาแล้วถ้าหลัง
เบรกหน่อยอะ
เด็กนั่นเหมือนกัน
ไปเราเบรกกันก่อนถ้าหลังเวผมเหมือนรถเมล์คุณเข้าใจไหม
โมย
พี่ตะวันเข้าใจไหม
คุยเลย
ผมเหมือนรถเมล์ผมขับไปด้วยพอถึงป้ายถ้าไม่มีใครกดคลิก